เออกล้วยน้ำว้า อ่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องครับนี่ นี่ นี่ครับนี่กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องพี่น้องครับนี่ เบิ่งกล้วย งามๆเลยพี่น้องครับ โอ้ย สี
สวนเกษตรก็มามามาซื้อมาขายได้เลยขึ้นมาขายได้เอ้ยมาซื้อได้เลย
ดูแตงครับดูแตง โห พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนพี่น้องพี่น้องเบิ่งพี่น้องบ่าวเซมได้มาเจอแปลงเกษตรแปลงหนึ่งที่อยู่ข้างวัดคลองสิบเอ็ดพี่น้องครับนี่ สถานที่ตรงนี้อยู่ที่คลองสิบเอ็ดเนาะอยู่ที่ไอ้ หนองเสือครับผมอยู่หนองเสือแล้วก็เป็นวัดป่าคลองสิบเอ็ดเนาะครับเนาะไอ้เป็นร้านร้านกาแฟตรงนี้เนาะร้านกาแฟบ่าวเซมก็เลยมากินกาแฟแล้วที่นี่ก็เลยเจอสวนเพิ่นเจอสวนเพิ่นก็เลยที่ขอเพิ่นไอ้ทายให้พี่น้องเบิ่งครับนี่เบิ่งครับพี่น้องครับสวนของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้ พออยู่พอกินมากครับพี่น้องครับนี่คือถั่วพูเลยพี่น้องนี่กำลังออกเลยพี่น้องครับนี่ เบิ่งพี่น้องถั่วพู เบิ่งครับ ถั่วพูกำลังออกเลยพี่น้องนี่ เบิ่งนะกำลังออกหน่วยเต็มเลยไหม โอ้ยพี่น้องสอนเนาะ เบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง นี่คือการปลูกแบบผสมผสานเนี่ยเนี่ยมีถั่วพูแล้วก็มีไอ้ อ่ามะระพร้อมพี่น้องเห็นปะ มีถั่วพูแล้วก็มีมะระนี่ครับนี่ เห็นปะพี่น้อง <laughs> มะระขี้นกหรือว่ามะระใหญ่มะระใหญ่ได้นี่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 
เพิ่นเฮ็ด
นี่ปะ
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เอาขึ้นไปขายในคาเฟ
นี่พี่น้องมะระใหญ่ เห็นว่านี่นี่กำลังออกหน่วยซ้ำนี่เห็นปะ
เหลือกินเพิ่นก็เอาไปขึ้นไปขาย
นี่ เอ อเขาทาพี่น้องเรายังบ่พอเลยพี่น้องมันผสมผสานอีอย่างแน่เลยบาเซมที่บอกมีฮอดแตงพี่น้องนี่ แตงก็มีพี่น้องครับนี่ <laughs> โอ้โหคุณส่วนผสมผสานนี่ดีครับนี่เห็นว่านี่พี่น้องแตง <laughs> เอ่ออยู่ในไอ้ เคี้ยเดียวกันเนี่ยเห็นว่านี่อยู่ในไอ้ข้างเดียวกันเนี่ยพี่น้องมึงลิ ใจ อ๋อ <laughs> สวัสดีจ้าพี่ ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายทำไอ้หน่อยนะครับเห็นเห็นเล็กๆสวยดี ขออนุญาตคุณพี่เนาะขออนุญาตขออนุญาตโอ้ ทำดีจังเลยเนาะทำดีมาก
สวยมากเลยพี่จัดได้สวยมาก
เกษตรเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียงจริงๆนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรนะคะ
ปลอดสาร
ไอ้แมลง
<laughs> อ๋อปลอดสารเลย
ใช่ค่ะ
โห
ไอ้นั้นแมลงกิน
ก็ ก็ขนาดปลอดสารยังสวยขนาดนี้อ่ะเอาคิดดู
ยา
โห
เพราะเราเก็บทานเองด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะพอดี
สุดยอดมากอ่ะ
น้องผู้หญิงเขา
แบบนี้อะดี
เขาเป็นคนชอบปลูก
คุณพี่แบบนี้ดีครับดีเราไม่ต้องใช้สารครับผม
เหมือนที่บ้านนะแฟนก็ชอบปลูกผล
ใช่ครับ
นั่นน่ะนั่นไอ้ไอ้เห็นไหมไอ้นั่นน่ะมันถึงได้ได้แมลงกินนะคะถ้าฉีดยาแมลงมันจะไม่กินนะเนาะน่ะ
ผัก ค่ะ
อ๋อพวกไอ้มะเขือ
ใช่ก็คือ
พวกมะเขือพวกมะเขือเทศอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าถ้าฉีดยามันจะสวยมากแต่นี่เรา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 ใช้แบบธรรมชาติปลอดสาร
ใช่ ธรรมชาติฉีดยาปลูกแบบธรรมชาติแต่อันนี้ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะก็งงว่า
อ้าว สวยอ่ะ
ไม่งงเหมือนกันว่าอันนี้ก็ไม่ได้ฉีดยาแต่ทำไมมันถึงไม่ไม่มีแมลง
หนูว่าเป็นเป็นแล้วแต่ฤดูมันหรือเปล่า
หรือว่ามันอาจจะแมลงมันอาจจะไม่ชอบ
<laughs>
ไม่ชอบไม่ก็ฤดูฤดูของมันหนูว่า
ใช่ ดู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 พริกดิกำลังออกดอกเลยอ่ะ พริกอ่ะกำลังออกดอกเต็มเลยอ่ะ แล้วก็ดูดูแตง ดูแตงดิเก็บได้แล้วนะเนี่ยเก็บกินได้แล้วนะคุณพี่
ค่ะ เก็บไปแล้วสองรอบค่ะแตง
<laughs> ดูดิ ดูดิ <laughs>
เก็บไปสองรอบแล้ว
เออแตงก็แตงปลอดสารด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่
เล็กค่ะใหญ่
สุดยอดมากเลยครับพี่เขาทำไว้เป็นแปลงเกษตรเล็กๆถึงไม่ถึงงานหรอกมั้งเนี่ย
ไม่ถึงนิดเดียวค่ะ
<laughs> ไม่
ค่ะพี่เขาบอกเยอะกว่านี้ทำไม่ไหว เพราะว่าคาเฟ่พี่เขาใหญ่ใหญ่ต้องดูแล
<laughs> ก็ดูครับนี่เห็นไหมครับแปลงเกษตรนี่จริงๆเราไม่ต้องใหญ่มากมายหรอกครับเราทำแค่พออยู่พอกินแบบพอเพียงเนาะพี่น้องครับนี่ ดู มะเขือเทศจังสิครับนี่เต็มเลยครับนี่เห็นไหมครับ
กำลังออกดอก
มะเขือเทศแล้วก็อันนี้คุณพี่เขาเพิ่งเพิ่งปลูกนะเนี่ยไอ้มะละกอเห็นไหมครับนี่มะละกอก็จะมีนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยเกษตรผสมผสานพี่น้องครับนี่สามารถที่จะเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินในครัวเรือนเฮาได้ครับพี่น้องครับ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่การกระทำของเฮาเฮาลงมือทำเฮาก็ได้พี่น้องนี่อย่างคุณพี่ขนาดเพิ่นเป็นระดับมหาเศรษฐีเพิ่นสร้างไอ้ อ่าคาเฟ่ยังโก้เพิ่นยังมาปลูกเกษตรพอเพียงไปแต่อยู่แต่กินพี่น้องครับนี่เบิ่งดิล่ะ สุดยอดเลยว่าครับพี่น้องพี่น้องบ่าวเซมเห็นแล้วอยากให้เป็นตัวอย่างกับพี่น้องว่าการเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนี่ย มันสามารถที่เฮาเนี่ยมีอยู่มีกินได้อย่างน้อยๆเฮาก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ขายเฮาก็ได้กินได้พี่น้องครับนี่เฮ็ดเกษตร
กล้วยก็มีนะคะกล้วยเราก็ปลูกเอง
กล้วยกล้วยคุณพี่เนี่ยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดูดิครับนี่โอ้โห
ใครอยากกินกล้วยแบบลูกตึงๆนะ
กล้วยน้ำว้า
สวยหวีละสิบบาทเองเห็นพี่เขาขาย
แล้ว แล้วทีนี้
บาทเองค่ะ
หวีมันโลเลยพี่โอ้โห
แล้วทีนี้กล้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมจะพาไปดูกล้วยนะพี่น้องนะ ดูเดี๋ยวเราดูแปลงเกษตรของพี่เขาก่อนให้มันจบก่อน ว่ามีอะไรที่ปลูกไว้บ้าง นี่ก็เป็นน่าจะเป็นมะเขือพวงครับนี่ มะเขือเปราะนะอ๋อ เป็นมะเขือเปราะเนาะอ๋อมะเขือเปราะ เฮ้ยมะเขือยาวมะเขือยาว เป็นมะเขือยาวครับนี่มะเขือยาวพันธุ์มะเขือยาวกำลังออกเลยเห็นไหมกำลังออกเห็นไหมพันธุ์มะเขือยาว นะครับผมนี่ พี่เขาก็ปลูกไว้ครับเห็นไหมครับนี่เล็กๆน้อยๆ
ได้กินแล้วเขาก็ขาย
ก็พอได้กินนะครับนี่นี่เห็นไหมต้นกะเพราต้นไอ้ พริกอย่างเงี้ยต้นกะเพราต้นพริกต้นโหระพาอย่างเงี้ยมีหมดนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมที่ปลูกไว้เนี่ยเนี่ย เนี่ย พริกพึกอย่างเงี้ยเนี่ยปลูกใส่กระถางก็ได้เลยเห็นไหมครับทั้งทั้งที่พี่เขาก็มีดินดินเขาก็สวยด้วยนะ
ใช่
ดินอะดินดีด้วยนะเนี่ยดินดีดินสวยด้วย
ดำด้วนด้วย
ยังปลูกใส่กระถางไว้เลยครับพี่น้องครับนี่ดูดิ เห็นไหมครับนี่ ยังสามารถที่จะปลูกใส่กระถางไว้ได้เลยครับนี่ พี่น้องมาเบิ้งนี่ครับนี่ ดูพริกครับกำลังงามเลยครับพี่น้อง ดูพริก บ่ได้ฉีดยาดิพี่น้องนี่งามแท้พี่น้องครับนี่ ปาดบ่าวเซมเห็นเราบ่าวเซมมักเลยเองวะพริกเพิ่น งามงามพี่น้องมึงที่ล่ะแต่ละกอแต่ละกอนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยสะอ่อนเนาะ คักขนาดครับนี่ ทั้ง ไอ้พุ่นก็ที่เป็นบ่อป่าเพิ่นนี่ครับพี่น้องพุ่น บ่อป่าแต่ว่าเพิ่น
ปลาสวนกล้วย
เพิ่นบ่ได้ไอ้สนใจหยังเพิ่นก็ปล่อยไว้แต่พี่น้องครับนั่น นี่ก็ที่เป็นสวนกล้วยครับนี่เห็นบ่พี่น้อง
สวนกล้วย
นี่สวนกล้วย สวนกล้วยกะ โอ้ มีฮอดแตงพุ่นตัวนี่เห็นบ่นี่ แตงไทยบ่นี่ โอ้พี่น้องครับนี่ กล้วยงามงามพี่น้องครับพุ่น กล้วยเพิ่นปลูกไว้
เบิ่งผู้ดักกล้วยเพิ่นเก็บ
เออ
เก็บกองไว้หวีละสิบบาทแต่ยังว่าหวีบักใหญ่บักงามนึง
ไอ้กล้วยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกล้วยพี่น้องไปที่เพิ่นเก็บไว้ กล้วยที่ เพิ่นเก็บไว้เนาะ เอาเส้นที่พาเข้าไปเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง พี่น้อง นี่ก็สวนเกษตรผสมผสานนี่พี่น้องครับนี่ เฮ็ดไว้อยู่ไว้กินเล็กๆน้อยๆเนาะ ขนาดเพิ่นมีคาเฟ่หลังบักใหญ่พี่น้องครับนี่ผู้ใดแวะมาทางนี้ก็แวะมาได้นะครับอยู่คลองสิบเอ็ดครับ คลองสิบเอ็ดหนองเสือนี่แหละใกล้ๆกันเนาะผู้ใดอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาไหว้พระแล้วก็แวะมา ไอ้ กินกาแฟกินน้ำครับผม แล้วก็มาไอ้เบิ่งผลไม้รากไม้ หลายๆครับพี่น้องครับผลไม้เพิ่นเต็มเลยไป นี่ไป เบิ่งพี่น้องนี่เห็นบ่ กล้วยพี่น้องมึงที่ล่ะกล้วยหวีละสิบบาทเลยพี่น้องนี่
เลือกเอาเด้อจ้า
โอ้ยพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่ากินบ่หวาดบ่ไหวดอกขายสิบบาทก็พอแล้ววะพี่น้องเบิ่ง กล้วย
หน่วยตึงดีขนาด
โอ้ย
สิปาก
เออ
เจ็ดหน่วยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสี่หน่วยพี่น้อง
<laughs> คักขนาดเลยพี่น้องครับ นี่กล้วยกล้วยหอมเขาจะไม่ได้กล้วยหอมมะลิอ่องบ่นี่
กล้วยน้ำว้ามะลิออก
อ๋อกล้วยกล้วยน้ำว้าเออกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ากล้วยมันกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิออก
อ่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องครับนี่
ต้อง
นี่ นี่ครับนี่กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องพี่น้องครับนี่ เบิ่งกล้วย งามๆเลยพี่น้องครับ โอ้ย เบิ่ง บักพร้าวก็มีบุญบักพร้าวบักพร้าว ยังไงนั่นเลยบักพร้าวทึนทึกบักพร้าวแห้ง นี่พาเอานวลเพิ่นไปขูดเฮ็ดกะทิได้พี่น้องครับนี่ นี่ นี่ก็สวนน้อยๆเนาะสวนผสมผสานของเพิ่นนี่แหละครับนี่พี่น้องเอ้ยสะออนครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง สวนน้อยๆสวนบ่ใหญ่เด้พี่น้องนี่สวนน้อยๆเองบ่ถึงงานดอกเอ้ยตามเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่าบ่ถึงงานเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นเฮ็ดสวนเกษตรไว้นี่เห็นบ่ นี่ แต่ว่าไอ้ทั้งพุ่นก็สิเป็นป่าเพิ่นนั่นล่ะพุ่นกล้วยเพิ่นพุ่นล่ะพุ่นกล้วย เห็นบ่พี่น้องพุ่น นี่ละ เกษตรเฮาเนาะเฮาเฮ็ดจังไดก็ได้ให้เฮามีอยู่มีกินพี่น้อง ขนาดของเพิ่นพุ่นคาเฟ่เราบักใหญ่แล้วพี่น้องเนาะ คาเฟ่อยู่ไอ้ข้างวัดของสิบเอ็ด บ่าวเซมได้มาไหว้พระอยู่นี่ได้มาไหว้ไอ้ แม่ ไอ้ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่า ไอ้ปทุมมาเนาะบ่าวเซมก็เลยขออนุญาตเพิ่น ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละพี่น้อง นี่ สวนเกษตรน้อยๆ นี่ เอาสุดท้ายนี่ก็บ่าวเซมก็สิขออนุญาต อ่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็มาบอกมากล่าวว่าการเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ก็สิสามารถที่จะเฮาเนี่ยได้มีอยู่มีกินแหละพี่น้องเนาะอันดับแรกได้มีอยู่มีกินแหละพี่น้องแต่เดี๋ยวกินเฮาก็สามารถที่จะขายได้เนาะแต่สำหรับสวนพี่เพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้ขายดอกเพิ่นก็เอาไว้ถ้าอยู่ได้กินแต่ว่ากล้วยน่ะเพิ่นเอาขายกล้วยเพิ่นหลายครับผมนี่ก็คือเพิ่นปลูกผักปลูกปลูกผักสวนครัวเนาะปลูกผักสวนครัวปลูกพริกปลูกมะเขือนี่ก็พอไว้เอาไว้ถ้าอยู่ได้กินเอาไว้ได้เฮ็ดไอ้กับข้าวกับน้ำนี่แหละครับพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะอ่าสุดท้ายนี่บ่าวเซมก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคนที่มาเบิ่งสำหรับคนที่มากด ซับสไครบ์ ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะสวัสดีครับไว้พ้อกันคลิปใหม่ครับผม